โอ้ยอย่าไปจับแก้วนะเธอร้อนมาก
เชียส อร่อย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 
ร้อนลวกคอมาก
เปลือกส้มนะคะแล้วมันหอมมาก
มาสลับแก้วสลับแก้ว
มา
ด้วยความที่เป็นพี่น้องกันเราก็โชคดีแบบนี้แหละ
ใช่เราไม่ขี้เดียดกันนะคะ
ใช่
อันนี้เราก็ดมปากจอย
กลิ่นส้มเอ๊ะแต่มันไม่ได้กลิ่นเหมือนหมาเน่าหมาเน่ามากกว่าส้มมาเนี่ย
อ้าว
<laughs> ยายกินเลยคุณยายกินเลย
ฉันป้อนหล่อนหล่อนป้อนฉัน
อ๋อมีอะไรน่ะ
โอ้ หล่อนแล้วกิน
อ๋อมีอันนี้ด้วย
อ่าฮะเป็นไง อย่าคิดนาน
เป็นโมจิแต่สงสัยส้มจะจืดไปนิดนึง
เอออ่ะ เอาเหรอ
อันนี้เป็นอะไรเหรอ
ลูกพลับแห้ง
ลูกพลับแห้งไม่แห้งแล้วเนี่ยลูกพลับกวน
ลูกพลับแห้ง
อันนี้อร่อยกว่า
อ๋อคิดนานจังมาดูฉันกินมั่งขอเวลา1
ทานแล้วนะ อ่ะกิน
นาที อร่อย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 อันนี้อร่อยได้รสชาติมากกว่าส้ม
ได้รสชาติมากกว่า จริงๆลูกพลับมันฮิตที่ประเทศบ้านเราตั้งนานแล้วถ้าใครเคยได้ยินเพลงเมื่อก่อนน่ะคุณครูพลับ
อ๋อเหรอ
คุณครูพลับผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูพลับ นั่นแหละดังมานานแล้วนะคะ เย้อันนี้ก็เราก็มาถึงแล้วนะคะเป็นหมู่บ้านอะไรนะ
เป็นโอวิลเลจนะคะเกาหลีก็เป็นแบบเขาก็จะมีตลาดมันขายของอ่ะนะคะ
โอวิลเลจใช่แล้ว
ถนนคนเดินเหมือนถนนคนเดิน
นี่ ใช่ แล้วเขาก็จะมีเช่าชุดแล้วก็เข้าไปเดินข้างในนะคะ อันนี้ก็คือเขาเข้าไปถ่ายข้างในใช่ป่ะมันเป็นอันนี้ใช่ไหมน่าจะใช่พวกเนี้ยก็คือข้างในนะคะแต่เราไม่ได้เข้าไปวันนี้กำแพงบ้านยังเก่าเลยนะคะ อันนี้เขาสร้างให้มันโอหรือว่ามันโอจริงๆอะคะ โอปะ
스타일.
โอ้มันโอจริงๆ
โอสไตล์
โอสไตล์โอสไตล์
แต่น่าจะใหม่นะ
แต่น่าจะใหม่แต่ว่าทำเป็นโอสไตล์
แต่เราว่าน่าจะใหม่ด้วยเก่าด้วยแล้วก็ทนุบำรุงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวนะคะ-2 องศาเลยพูดได้เมื่อวาน-17
안녕하세요 감사합니다 กิมจิกิมบับ บุโกกิ น่ารักไหมคะ ปะ ถ้าเรามาเมืองนี้เราต้องน่ารักนะคะ เอออันนี้จะ
แม่มีตังค์ไหม
กินปีกไก่ยัด
ตังค์
ล้นตัง
ไส้ นี่ถ้าหลงกันนะ หาไม่ยากเลยครับสองแม่ลูกสีแดง
เลยคนละคำ
เป็นไง ไก่ยัดข้าว
อร่อย
เดี๋ยวของข้าวก็
อร่อยหอมอ่ะหอม
ใส่กับข้าว
มา
อ่ะดูทาง
หอมมาก
แม่เก็บเลยแม่เก็บเลย
แม่กินว่า
เออแม่กิน
อร่อยจัง
หอมหอมหอมอร่อย
แม่ชาเก็บ
แม่ น่ากินมาก
อร่อยมาก
ปลาหมึกบาน
อันนี้สั่งเหรอ
กินโชว์เลย ตอนเช้า
มาคนละไม้เลยคุณยายมาเรามาดูโฉมหน้าปลาหมึกกันดีกว่า
เราต้อง
โอ้โห
ปกติมันจะอยู่อย่างนี้
ใช่ อายายชิมเลย
การกินอันนี้นะคะกินคนเดียวไม่ได้เราต้องเป็นการป้อนกันเพราะมันยาว
ใช่
นี่ต้องมาสองคนนะกินคนเดียวไม่ได้มันยาว
เนื้ออะไรอ่ะปลาหมึกเหรอ
ไม่รู้
อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อันอื่นที่บอกว่าอร่อยอาจจะ acting แต่อันนี้อร่อย
อร่อย
อ่ะแม่ชิมเลยแม่
เป็นไงอ๋อยังไม่ทันเคี้ยว
อร่อยแซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บ
อร่อยจริงอันอื่นอาจจะ acting แต่อันนี้เรื่องจริง
เอาซื้อจริงเดี๋ยวซื้ออีก
อร่อยจริง งับกัดกัดอย่าดึง
อร่อยตาถลน
อร่อยจริง
อร่อย อันนี้ให้กี่ดาว
ถ้าเต็ม3 ดาวให้3 ดาวเลย
3 ดาวอันนี้ 3 ดาว
ไก่เมื่อกี้ก็3 ดาวอันนี้ก็3 ดาว
3 ดาวโอ้ยน้ำเล่นน้ำดีกว่าโอ้ย <laughs> น้ำเป็นน้ำแข็งเลยแข็งจริงๆ
เคาะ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 
เพราะมันเจ็บมือสิหลอนอย่างนี้เลยแบบมันไม่ใช่แบบเคาะไปแล้วแตกนะ
เหรอ เออ
คือแข็งหมดเลยอะสุดยอดนะคะ
เออ
แล้วมันจะเป็นตะปูได้ยังไงวะ
왠지 쌉쌀해. 근데 또 달콤해. 내가 지금 달 초콜릿을 먹고 있는지 곁에 있으면 녹잖아. 말 한마디에 흐르잖아. 난 네가 참 좋아. 넌 나의 초콜릿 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 달콤한 나의 초콜릿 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 눈을 뗄 수가 없어. 나만 가지고 싶어. 웃는 네 얼굴 그 앞에 날들.
ทหาร มื้อนี้ พระราชา บอกว่าสิกินข้าวเหนียวกับป่นกบ กับต้มอึ่งใส่บักขามอ่อน แล้วก็มี ตำบักหุ่ง เผ็ดเผ็ด บอกว่าเอาแซ่บแซ่บสั่น อ้าว ทหาร มารับ ออเดอร์ มารับราชโองการไปบอกแม่ครัวแจกยางกึ่ง
มาอากาศหนาวๆอย่างนี้ต้องมาเจอของร้อนๆนะคะชิมชิมชิม อืม อร่อยเหมือนลูกชิ้นปลา เหมือนลูกชิ้นปลาเลย
เอาอันนี้ถ่ายอันนี้ยัง
โอเค
มันเผาน่ากินจังเลย มันเผา ดูมันเผาก่อน
ไหนลองชิมลองชิมหน่อย เขาบอกว่ามันอบโอ่งนะ อ่ะเดี๋ยวฉันแกะให้หล่อน
วางกันแหละ
ปึ๊บหนึ่งชิ้น 3,000 how much 3,000 35 100
100 บาท
100 บาท อ่ะลองงับดู โอ้โห ควันหุยหุยมาก เป็นไง หวานหวานแต่ว่านิ่มๆ ใช่ไหม
อร่อย อร่อย
โอ้ย อืม อากาศหนาวๆแบบนี้มันเหมาะมาก
เอาอีก
ร้อนแบบ แต่มันไม่เหมือนมันญี่ปุ่นที่มันแบบ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
มันนิ่มกว่า
สุดยอด ขอกินอีกคำหนึ่งก็
แต่มันไม่ค่อยหวานนะ แต่มันนิ่มนะ มันคล้ายๆคัสตาร์ดนะคะ
ไอจะซื้ออันนี้นะ ไปใส่ที่สตูดิโอ ใส่ที่ไทยก็ได้นะ
อะไร
ซื้อวันไหนดีอ่ะ อยากได้อ่ะ ซื้อวันไหน วันนี้ วันอาทิตย์ ชอบกินอันนี้ที่สุด ได้กินไปแล้วอ่ะ อันนี้อะไรอะคะ อันนี้อะไรอ่ะ มันเป็นแป้งใช่ไหม
วันหลังก็ไม่กิน
สุดยอด อร่อยไหมอันนี้ อร่อยไหม
3,000 โอ้ย 3,000 วอน
ให้อ้ำหนึ่ง
มันเคลือบน้ำตาลแน่เลย มันเคลือบน้ำตาล เหมือนมันใส่คาราเมลอ่ะ
อืม
อร่อย
ครับ
นะ
เสียดาย
ร้านจะมีแต่เครื่องปรุงนะคะร้านมีเครื่องปรุง
엽서는
เราก็จะไปเสียค่ากินเนี่ย
얘는 좀 작은 거고
คนละไม่เสียค่ากินไปเสียค่า
เสียค่านึง
โคตระใหญ่ มากไอใหญ่กว่าไอโฟนนะ
iPhone 7
คะ ก็ประมาณเกือบ5 กิโลอ่ะ
โอเค
แม่วางตรงนั้นก็ได้แม่
สุดยอดเลยเนี่ย
จะกินเลยอันแรกเนี่ย มา โอ้โห
นี่มาเกาหลีนี่ นี่ ตัด เอ้ยอย่าให้มันขาดเด้ออย่าให้มันขาดเด้อ
อือหือ
ไงน้ำจิ้มมาตะนี่น้ำจิ้ม
อืม อืม
นี่น้ำจิ้มเอามาจาก
สุดยอด
บ้านย่ายกมาเองพี่วางไหมแม่จะได้กิน
ลองกินกับน้ำจิ้มหน่อย อืม
แม่วางใส่พิงขวดน้ำจิ้ม
สุดยอด
ทุกคนเขาบอกว่า
มาเสียใจด้วยนะจ๊ะเจินเจิน
อร่อยมาก
พิมพ์
เอาตัวนี้นะ มันติดอ่ะ โอ้โห มันยังดูดตะเกียบเลย แล้วมันจะไม่ดูดปาก เอ้า โอเคนะทุกคน
กินเลยกินเลย
<laughs> อืม
มันดอดดุดดุดมันดอดดุดดุดมันดอดดุดดุดไหม
อืม อืมอืม อืมอืม เอ้ยเดี๋ยวให้ละเอียดนะทุกคนเดี๋ยวมันไปดูดคอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายส่งไม้ต่อไอ้
Baby 난 좀 욕심 부리는 것도 맞아. 오늘도 못되게 떼를 써 받아낸 너와의 데이트. 사랑한다고 매일 고개 못해도 나는 네가 안아주기만 하면 사르르르르 녹아. Yeah.
หนูแม่คาดคั้นหนูดิจอยก็ได้ ได้ทำไหม
บอกมาแล้ว
ได้ทำหรือเปล่าฉันไม่ได้ทำ
บอกมา บอกมากำมะถันให้เอาเป็ดกำมะถันมาให้พระราชา
ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ
ไปเอาเป็ดกำมะถันเป็ดกำมะถัน
ฉันไม่ได้ทำ
เป็ดกำมะถัน
ฉันทำเอง
เป็ดกำมะถัน
วิดีโอเหรอ ฉันไม่ได้ทำ
อย่า อย่า
ไม่ได้ทำปล่อยฉันไป
อย่าไปเอาเป็ดมาถวายพระราชา
อย่า ฉันไม่ได้ทำ
ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่บนภูเขาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,600 เมตรนะเพราะเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ที่เห็นปากนี่ไม่ใช่เลยนะ มันพูดไม่ได้มันเริ่มปากแข็งแม่เป็นไงบ้างแม่มาเจอหิมะครั้งแรก
สุดยอดเลย ไม่เคยได้เห็นนี่สิจ้าเกลือ
เบ้ย
โอ้ยมาหอดกับก้มกราบเลยแล้ว
หนึ่งสองแองเจิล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  พอแล้วยายผ่านหมดแล้ว